สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมก็กำลังอยู่กับช่างประจำซึ่งให้เขามาดูปัญหาแอร์ไม่เย็น ปัญหาแอร์ไม่เย็นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากสาเหตุหลายๆอย่างเลย แต่สาเหตุที่แอร์ตัวนี้ไม่เย็นเพราะมีหนูครับ หนูท้องขาวหนูในนาเนี่ย ขึ้นมาแล้วก็ มากัดสายไฟกัดฟินคอยล์ในตู้คอยล์ร้อน ไอ้ตู้คอยล์ร้อนเนี่ยก็คือตู้ที่แขวนอยู่ข้างนอกบ้านเรานี่แหละ พอมันกัดสายไฟเนี่ยทำให้พัดลมที่ทำหน้าที่ในการระบายความร้อน พาความร้อนออกไปจากน้ำยาแอร์เนี่ย มันก็ ไม่ทำงาน ทำให้แอร์เนี่ยทำความเย็นไม่ได้ ทำไมผมถึงค้นพบว่ามันเกิดปัญหานี้ ปกตินะครับพวกเครื่องปรับอากาศเนี่ย ถ้าเกิด เราซื้อมา ใหม่ๆ1 ปี 2 ปีเนี่ย และได้รับการติดตั้งโดยช่างที่มีประสบการณ์ การเดินท่อการหุ้มฉนวนเรียบร้อยดี มันมักจะไม่มีปัญหาเรื่องของน้ำยาแอร์รั่ว เมื่อน้ำยาแอร์ไม่รั่วแล้วระบบการทำงานของตู้ข้างในหรือเขาเรียกตู้คอยล์เย็นกับตู้ข้างนอกที่เราเรียกตู้คอยล์ร้อนเนี่ย มันทำงานประสานกัน มีตัวคอนเดนเซอร์ มีตัวพัดลมต่างๆทำงานตามกลไก มันจะไม่มีปัญหาอะไรเลยครับมันก็จะเย็นตามปกติ หรือถ้าเกิดว่า แอร์เรามีอายุเกิน3 ปี ตรงนี้มันอาจจะเริ่มมีปัญหาเรื่องความเย็นไม่ได้แล้วเพราะว่าน้ำยาแอร์จะพร่องหรือมีความเสื่อมของท่อของอะไรเงี้ย วิธีการก็คือเราก็จะต้องให้ช่างที่คุ้นเคยกับเราเนี่ยที่ให้บริการเราประจำ มาตรวจสอบปริมาณน้ำยาแอร์ล้างทุก 6 เดือนถึง 1 ปี แอร์เราก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่กรณีของผมเนี่ยแอร์ตัวนี้ ติดตั้งมาปีกว่าๆวันหนึ่งผมไม่อยู่บ้านไป 2-3 วันครับกลับมาถึงตอนค่ำๆแล้วเปิดแอร์25 องศา รอไป5 นาทีกันแล้ว ไม่เย็น 10 นาทีกันแล้วไม่เย็นผมก็คิดแล้วต้องมีอะไรผิดปกติสักอย่างหนึ่งอันนี้แนะนำเลยนะสำหรับเจ้าของบ้านที่อยู่ในบ้านที่มีแอร์ทุกคนเนี่ยจะต้องหมั่นสังเกตว่าลักษณะปกติของแอร์เราเนี่ยเปิดกี่นาทีแล้วมันถึงจะมีอากาศเย็นกระจายออกมาจากแอร์ในห้อง ที่แขวนที่ผนังหรือที่ติดที่พื้นเนี่ย ฟังเสียงว่ามีอะไรผิดปกติไหมถ้าเกิด มีแต่ลมร้อนออกมาเนี่ย แสดงว่ากลไกอะไรสักอย่างมันต้องผิดปกติ แอร์รุ่นใหม่ๆบางตัวเนี่ยอาจจะมีระบบการแจ้งเตือนว่า ตรงไหนมันเสียหายเช่นฟิลเตอร์ตัน หรือว่าคอนเดนเซอร์ ตู้ร้อนเนี่ยที่แขวนนอกบ้านเนี่ย ไม่ทำงาน อันนี้เราก็ต้องเรียนรู้มัน กรณีที่มันไม่ทำงานเนี่ยอย่างแรกเราอาจจะลองเช็คดูก่อนว่า พัดลม ข้างใน เสียงปกติไหม ถ้าเกิดมันมีเสียงวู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 ตลอดเนี่ย เป็นไปได้ว่าแอร์ตัน คือ มันไม่ได้ทำความสะอาด มาพอสมควรแล้วมันก็เริ่มตันพอตันปุ๊บมันก็ระบายความร้อน พัดลมมันก็พยายามจะทำงาน ไม่ได้ อันที่สองพอเราออกไปดู ตู้ข้างนอกหรือตู้คอยล์ร้อนเนี่ย ตอนที่เราเปิดแอร์ ภายใน10 นาทีเนี่ยยังไงซะนะครับอากาศบ้านเราเนี่ย ตัวลมข้างนอกเนี่ย ตัวพัดลมข้างนอกเนี่ย ยังไงมันก็ต้องทำงานต้อง มีการระบายความร้อนไปบ้าง ถ้าเกิดมันไม่ทำงานเนี่ย แสดงว่าต้องมีความผิดปกติอะไรอย่างหนึ่ง วันนั้นผมเจอว่า พัดลมข้างนอก ไม่ทำงานแต่ คอนเดนเซอร์ และ แผงคอยล์ร้อนข้างนอกเนี่ย ปกติก็คือคอนเดนเซอร์มีเสียงเขาเรียกว่าเป็นเสียงเฉพาะนะเสียงเดียวดังอื้ออื้ออื้อเวลาเรากดนะบางคนอาจจะไม่สังเกต ต้องสังเกตหน่อยหนึ่งไอ้ตัวเสียงคอนเดนเซอร์เนี่ย กับเอามือไปแตะที่คอยล์ข้างนอกเนี่ยมันร้อนๆอุ่นๆเอ๊ะแล้วทำไมพัดลมมันไม่ หมุน ผมก็เลยคิดว่าเอ้ยไม่ได้การแล้วเว้ย เราก็ ปิดสวิตช์ ปิดเบรกเกอร์ด้วย แล้วพอมาตอนเช้า ก่อนที่จะแจ้งช่างประจำเอิญผมก็พอจะรื้อดูนิดๆหน่อยนะก็ไปเปิดดูว่า ข้างนอกเนี่ย ตู้มันมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่าสายไฟขาดไหม เพราะว่า มีบางคืนตอนดึกๆเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนเสียงอะไรกุ๊กกักกุ๊กกักอยู่ข้างนอก ที่แรกก็นึกว่านกมันมาทำรัง นึกอีกทีหนึ่งหรือว่าหนู พอเราไป ไขน็อต เปิด หน้ากากดูปุ๊บโอ้โหท่านผู้ชมครับแบบนี้เลย เห็น ที่พื้นของตู้เนี่ย เต็มไปด้วย เศษฉนวนที่ ถูกหนูกัด ผมก็เลยเปิดข้างบนออกมาอีก บนฝาที่ปิด ตู้ร้อนเนี่ยโอ้โหงานนี้ชัดเจนเลยมีรอยหนู เข้ามา กัด สายขาดเลย ถึงบางอ้อแล้ว ผมรู้แล้วว่าผมทำอะไรต่อไม่ได้แล้วงานนี้ต้องพึ่งพาช่างประจำ ก็เลยนัดหมายช่างเขาเข้ามาทำ พอช่างเข้ามาทำช่างก็บอกว่านี่โชคดีนะที่เราไม่ได้ไปฝืนเปิดมัน ถ้าเราฝืนเปิดเนี่ย นึกภาพออกนะครับว่าระบบระบายอากาศของแอร์เนี่ย มันจะต้องเอาอากาศร้อน จากห้องเราดูดออกมาแล้วก็มา พ่น บีบอัด ด้วยคอนเดนเซอร์แล้วก็ระบายความร้อนออกไปแต่ถ้า คอนเดนเซอร์ไม่สามารถที่จะมีพัดลมระบายความร้อนออกมาได้ คอนเดนเซอร์เราก็จะทำงานแบบเต็ม speed ตลอดเวลาเลยเพื่อที่จะ ระบายความร้อนเนี่ย พอมันทำไม่ได้เนี่ย คอนเดนเซอร์จะน็อก แล้วจะพังพังแล้วเราต้องเสียตังค์ แต่เคสนี้โชคดีมันยังไม่พัง ช่างก็ จัดการ เปลี่ยนสายไฟ ต่อสายไฟให้ใหม่ โดยนี้ช่างก็บอกว่าโหหนูมันร้ายกาจมากเลย คือทีแรกผมดูเองผมก็ไม่รู้ว่าตัว เหล็กแผ่นคีบระบายความร้อนหรือฟินคอยล์นะครับ มันถูกหนูทำลายด้วย ช่างบอกว่าหนูเดี๋ยวนี้มันร้ายกาจมากโดยเฉพาะบ้านที่ ไปซื้อใหม่ หรือบ้านที่อยู่ใกล้ๆท้องนาใกล้ๆกับ เขตป่าเนี่ยเพราะเดี๋ยวนี้โครงการบ้านจัดสรรยุคใหม่ๆครับก็จะไปบุกเบิกกับพื้นที่รกร้างว่างเปล่าหรือเป็นที่นาเป็นที่ป่าซึ่ง มันมีเจ้าถิ่นอยู่แล้วมีหนูมีนกมีแมลง สารพัดอะบางทีมีงูด้วยนะ เพราะฉะนั้นพอเราไปอยู่ในพื้นที่เขาเนี่ยโอกาสที่จะเจอสัตว์เหล่านี้มาลุกลานเนี่ยมีเยอะอยู่แล้ว โดยเฉพาะหนูที่เป็นหนูท้องขาวหนูนาช่างเขาบอกเลยว่าหนูประเภทนี้ ไปที่ไหน ที่นั่นก็เตรียมตัวรับความเสียหายได้เลย บางที่เนี่ยเป็นโรงงานไปสร้างในพื้นที่ติดชายป่าเนี่ยนะครับ หนูเนี่ย ยกโขยงเข้ามาลุมแล้วก็ ทั้งท่อแอร์ทั้งท่อระบบ น้ำระบบดับเพลิงท่ออะไรต่างๆเนี่ย หนูเข้ามาทำลายหมด เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีบ้านที่อยู่ในเขตที่มีหนูเข้ามาลุกลานแบบนี้นะครับคุณเตรียมตัวระวังได้เลยว่ามันอาจจะเป็นไปได้ว่าเจอปัญหาเดียวกับผม ก็ต้อง เฝ้าระวังคอยติดตามดู เหตุที่ผมมาเล่าในคลิปนี้เพราะว่า ผมไปอ่านในกระทู้ ที่เขาถามที่ต่างๆเนี่ย ก็เจอสาเหตุของหนูที่เข้ามา กัดสายไฟทำให้แอร์ไม่เย็นก็ไม่นึกนะครับว่าตัวเองจะเป็นผู้ประสบภัยซะเองก็คือ เจอหนูมาบุกรุกทำลายแบบนี้ด้วยก็เลยถือโอกาสเล่าให้ฟัง แล้วก็เลยขอแนะนำวิธีการในการตรวจสอบการทำงานของเครื่องปรับอากาศภายในบ้านไปในตัวด้วย ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์ ต่อพ่อบ้านแม่บ้านหรือหลายๆคนที่ มีบ้านพักอาศัยแล้วก็ติดเครื่องปรับอากาศก็ขอให้ระวังตรวจตาให้ดีๆขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังครับแล้ว พบกับคลิปใหม่ๆจากช่องเล้าข้าวเรือนช่างได้ในตอนต่อๆไปสวัสดีครับ